สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเนาะ ทั้งเพื่อนไทย เพื่อนลาว เพื่อนต่างประเทศนะครับ วันนี้ลุงศักดิ์ก็ได้มาสูบน้ำใส่อ้อยแล้วพี่น้อง บัดน้ำได้ไหลบกเบิดพี่น้อง ยังแต่ปลาเลยยังไต่บัดนี้ สาหน่วยใหญ่ๆ สูบจนสิบกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำบาดาลเนาะ น้ำบาดาลสูบมาใส่จากซับเมิร์สเนาะ บ่แม่นแผงโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้อง เป็นซับเมิร์ส สูบมาใส่บกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้อยก็แห้งเบิดแล้ว อ้อยก็ได้เนาะ เอา ย่างไปเบิ่งทางพุ้นดู ตั้งเครื่องไว้พุ้นละ ไปสูบน้ำใส่ละพี่น้อง อ้อยแหม ตั้งเครื่องไว้ โอ้ แล่นลงไป แล่นลงไปป่าอ้อย ไปเบิ่งอ้อยพี่น้องบัดนี้ แห้งเหี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้อยก็ได้ ได้สูบน้ำมาใส่ เอามาใส่บ่ได้เรียบร้อยเบิดแล้ว อ้อยก็ได้เนาะ สูบน้ำมาใส่ สิไคดอกที่บัดได้กินน้ำ ตกก็ตกพอดีได้หลาย ตกบ่พอสิแห้งงอน สูบน้ำมาใส่พี่น้องเอ้ย บัดนะ สิพาย่างไปเบิ่งหม่องมันเหี่ยวๆ พี่น้องบัด เบิ่งดูพี่น้อง แห้งแล้งคักแน่ อ้อยตายเบิดแล้ว สูบน้ำลงมาใส่ มาสูบใส่ก็สิตายเบิดอีหลีแหละพี่น้อง เบิ่งแหน่ อ้อยแหม เหี่ยวเหี่ยว ถืกแดดถืกหยัง โอ้ ทางพุ้นก็ตายพี่น้อง ตายเบิดแล้วครับผม อ้อยก็ได้เนาะ โอ้ แต่จะตวนอ้อยเด้ บ่ตกมาแน่ ฝนตกมาแน่ อันนี้ก็เหี่ยวไปเบิดแล้วล่ะ อ้อยก็ได้เนาะ คนก็เหี่ยว อ้อยก็เหี่ยวนะ ความแห้งแล้งพี่น้อง ความแห้งแล้งของฝนฟ้าอากาศบ่ลงมา เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เกษตรออฟ อ้อยลุงศักดิ์ตายไปแล้ว <laughs> น้องไอดีเอ้ย บ่ว่าแตะมันเด้อน้องไอดีบัดนี้ อ้อยก็เรียบร้อยคือกันเด้อ อ้อยก็ได้ ฝนบ่ตกมา บ่ได้ย่างมาเบิ่งหลายมื้อหลาย ยากแต่นำเวียกนำงานอย่างอื่น มื้อนี้ โอ้ย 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 มันแม่นแนวบ่น้อบาดนี้ มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง โอ้ย แห้งเหี่ยวเบิดแล้ว น้ำสาก็บ่พอดอกพี่น้องนี่ สูบน้ำสาก็บ่พอดอกผม ฮ้อน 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 แดดก็ฮ้อนพอแดด โอ้ โอ้ เบิ่ง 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 สูบน้ำอยู่สามาใส่ก็บ่พอเด้อพี่น้อง เหี่ยวลงหมดแล้ว เหี่ยวลงหมดแล้วพี่น้อง เหี่ยวลงหมดแล้ว ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วก็เหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คือเป็นจั่งซี้ มันสิได้เป็นพญาเศรษฐีนำเพิ่นบ่แม่นตั๊วนี่ โอ้โธ่ คือเหี่ยวคักเหี่ยวแน่แท้บัด ไป ย่างเข้าฮ่มพี่น้องพุ้น บ่ไหวแล้ว ย่างมาเลาะเบิ่งอ้อย มาเลาะเบิ่งอ้อยพี่น้องบัด เหี่ยวคักเหี่ยวแน่ เอ้า เข้าฮ่มพี่น้อง โอ้ย เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม โอ้ ต้นนี้ต้นฮังมดแดง สิแย่ไปกิน เอ้า บักม่วงสุกหล่นพี่น้อง โอ้ บักม่วงอันน้ำดอกไม้พี่น้อง โอ้ บ่ได้ย่างมาเบิ่งโดนแล้ว หลายมื้อเนาะ โอ้ สุก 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 สุกหลายอยู่ โอ้ โชคดีตัวนี้ ได้ย่างพ้อบักม่วงสุกพร้อม เอ้า พี่ สองหน่วยหนึ่งอยู่พี่ โอ้ เป็นหน่วยหนึ่ง โอ้ ผมพ้อบักม่วงสุกพี่น้องไป อู้ แต่บักม่วงสุกก็ฮ้อนนะ ว่าบักม่วงต้มพี่น้องเอ้ย น้ำดอกไม้พี่น้อง หวานหวานเด้ตัวนี้ แตก น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ เอา ย่างมาโชคดีพอดี บักม่วงสุกหล่น ฮ้อนคัก ฮ้อนคักพี่น้อง เดี๋ยวบักม่วงสุกไปใส่ตู้เย็นไว้กินกับข้าวเนาะ หวานๆ เย็นๆ หวานหวานพี่น้อง บักม่วงตัวนี้ น้ำดอกไม้ บ่ไปไสก็บ่ลืมอ้อยเด้อพี่น้องเนี่ย เหี่ยวคักหลายจนหักลงมาเบิด ยอดหักลงมาเบิดเลย ยอดหักหมดเลยพี่น้อง เหี่ยวคักหลายจนยอดหัก พี่น้องเอ้ย อ้อยงามๆ แหม มาเป็นจั่งซี้ โอ้โห คันฝนตกมาก็สิไคอยู่ดอกเนาะ ฝนตกมาก็สิซุ่ม ก็สิงามขึ้นมาอยู่ ความแห้งแล้งของป่าอ้อยคือเป็นจั่งซี้ จะได้ทุนคืนบ่นี่ ลงทุนหลายอยู่เด้พี่น้อง ลงทุนหลายอยู่ เอาไว้นะสิย่างพุ้นละ ไปหาเถียงนาอยู่ในป่ายางพุ้นละ พุ้นก็ส่งไคแหน่เย็นอยู่ ไปพี่น้อง บาดนี้คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิเข้าไปห่มป่ายางพุ้นละ หม่องสิเย็นแหน่จักหน่อย หม่องนั่งไลฟ์สดอยู่พุ้นละ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์.ชาแนลเด้อนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ฮ้อนแฮง สิไปแล้วล่ะบาดนี้ เดี๋ยวเอาบักม่วงสุกก่อน